อ่านเสริม ป่าชายเลน ป่าชายเลนเป็นป่าที่มีต้นไม้ไม่ผลัดใบ อยู่ตามชายฝั่งทะเล บริเวณปากแม่น้ำ ปากอ่าว ทะเลสาบ และเกาะ มีดินเป็นเลน เพราะเป็นบริเวณที่มีน้ำทะเลท่วมถึง พบมากในแถบเขตร้อน เช่น แถบเอเชีย ป่าชายเลนในประเทศไทย อยู่แถบฝั่งทะเลภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคใต้ ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก พันไม้ที่สำคัญในป่าชายเลน เช่น โกงกาง ลำพู แสม และอื่นๆ ส่วนสัตว์ที่มีมาก เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา งู ลิง นก และอื่นๆ ประโยชน์ที่สำคัญของป่าชายเลน 1. เป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำ พวกเศษไม้ ใบไม้ที่ร่วงลงมาจะย่อยสลายเป็นอาหารของสัตว์เล็ก เช่น หอย ปู ส่วนสัตว์น้ำที่ใหญ่กว่า ก็มาคอยจับสัตว์เล็กๆ เหล่านี้กินเป็นอาหารอีกทอดหนึ่ง 2. เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำในระยะตัวอ่อน จึงเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงตัวอ่อน เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา และสัตว์น้ำอื่นๆ 3. เป็นที่กำบังลดความรุนแรงของคลื่นลม ป้องกันการพังทลายของดินชายฝั่ง มิให้เกิดความเสียหายต่อที่อยู่อาศัยของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ป่าชายเลน 4. ช่วยกรองของเสีย เช่น ขยะ ไม่ให้ไหลลงสู่ทะเล อันอาจเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำ จะเห็นได้ว่าป่าชายเลนมีประโยชน์ต่อเรามาก เราจึงควรช่วยกันอนุรักษ์ไว้มิให้เสื่อมโทรม อ่านเพิ่มเติมความหมาย เกสร ทะเลสาบ อ่าว กระแสพระราชดำรัสหมายถึง คำพูด เป็นราชาศัพท์ ในที่นี้ใช้กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เกสร ส่วนในของดอกไม้มีหน้าที่ขยายพันธุ์ ขมีขมัน รีบเร่งในทันทีทันใด ทะเลสาบ ห้วงน้ำใหญ่มีแผ่นดินล้อมรอบ มีสองชนิดคือ ทะเลสาบน้ำเค็ม และทะเลสาบน้ำจืด ระบบนิเวศหมายถึง ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับถิ่นที่อยู่และสิ่งแวดล้อม ริบหรี่หมายถึง สว่างเพียงเล็กน้อย เลนหมายถึง ดินเปียกเหลวจนปั้นไม่ได้ วันเฉลิมพระชนมพรรษา วันทำบุญคล้ายวันเกิด เป็นราชาศัพท์ อนุรักษ์หมายถึง รักษาให้คงเดิม ออกอุบาย หมายถึง คิดวิธีการที่มีเล่ห์เหลี่ยมอันแยบคาย อ่าวหมายถึง ส่วนของมหาสมุทร ทะเล หรือทะเลสาบ ที่ล้ำเข้าไปในฝั่งหรือแผ่นดิน มีลักษณะเว้าโค้งและเปิดกว้าง ทำให้มีแนวของชายฝั่งทะเลยาว อ่านประโยค สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ มีกระแสพระราชดำรัสให้ทุกคนรู้คุณค่าของป่าชายเลน สัตว์ทั้งหลายช่วยกันรักษาระบบนิเวศให้ป่าอุดมสมบูรณ์ ทะเลสาบสงขลาอยู่ภาคใต้ของประเทศไทย ปองใจและเพื่อนๆ ช่วยกันทำงานอย่างขมีขมัน เราควรช่วยกันอนุรักษ์ป่าชายเลน ผึ้งโบยบินดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ ไม้หลักปักเลน โอนเอนไปมา หิ่งห้อยมีแสงกระพริบริบหรี่